สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมา เอ่อรีวิวตัวพัดลมตั้งโต๊ะนะคะ สิบสอง นิ้วนะคะ โดยที่เราจะมีเป็นพัดลมตั้งโต๊ะ สิบสอง นิ้วแบบมีแผงโซลาร์เซลล์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะคะ ขนาดของแผงตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ สิบสี่ เซนนะคะ แล้วก็ ตรงนี้จะอยู่ที่ ยี่สิบสาม เซนนะคะ ตัวสายเนี่ยจะมีความยาวอยู่ที่ สองเมตรเก้าสิบนะคะ แล้วก็ตัวแผงเนี่ยจะอยู่ที่ เก้า โวลต์ สาม วัตต์นะคะ แล้วก็ ในชุดเนี่ยจะมีตัวหลอดไฟให้ด้วยนะคะ ตัวหลอดเนี่ยจะอยู่ที่ สาม วัตต์นะคะ เอ่อ สายเนี่ยจะยาวประมาณ สองเมตรเก้าสิบนะคะ แล้วก็จะมีตัวสวิตช์ให้ด้วยนะคะ ไว้สำหรับปิดเปิดนะคะ สามารถที่จะชาร์จด้วยแผงโซลาร์เซลล์อันนี้นะคะ หรือว่าจะใช้ไฟ ไฟบ้านเราก็ได้นะคะ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะคะ ก็จะให้สายตัวนี้มานะคะ อะแดปเตอร์ตัวนี้นะคะ จะต่อกับตัวพัดลม จะต่อกับตัวแจ็คด้านหลังของพัดลมนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็นี่นะคะ เราจะมาให้ดูตัวแผงของตัว เอ่อ แผงปุ่มกดนะคะ ของปุ่มนะคะ ปุ่มนี้นะคะจะเอาไว้ เสียบกับหลอดไฟนะคะ ปุ่มนี้เสียบ ยู เอส บี นะคะ สามารถชาร์จไฟโทรศัพท์ได้ ส่วนปุ่มนี้นะคะ ก็เอาเสียบเอาไว้ชาร์จตัวแผงโซล่านะคะ ถ้าเกิดว่าเราเอาแผงโซล่าเสียบเนี่ย พอเราไปชาร์จปุ๊บเนี่ย ไฟสถานะชาร์จก็จะแสดงขึ้นนะคะ ก็เวลาเราเปิดเนี่ย ปุ่ม power ก็จะเปิดนะคะ แล้วก็เวลาเราหมุน หมุนสามารถที่จะทำให้พัดลมหยุดได้นะคะ แล้วก็ให้พัดลมหมุนนะคะ นะคะ แล้วก็มีตัวไฟ แอล อี ดี ด้วยนะคะ ที่ตัวที่ตัวพัดลมก็มีไฟ แอล อี ดี นะคะ สำหรับเวลาเราไปแบบ เออเขาเรียกอะไรเดิน เวลาเราไปแบบกางเต็นท์ในอย่างเงี้ย แล้วเราอยากได้มีไฟให้เราเห็นบ้านนะคะ เราก็มันก็มีไฟอยู่ในตัวด้วยนะคะ มีไฟ มีไฟตรงนี้นะคะ แล้วก็ยังมีไฟจากที่แถมให้มาอีกสองดวงนะคะ ไฟสามวัตต์นะคะ สามารถที่จะเสียบตรงนี้นะคะ แล้วก็เปิด ทำให้การ กางเต็นท์ของเรานะคะ มีไฟแน่นอนนะคะ นี่ ก็เรียกว่าต้องมีทั้งลมนะคะ มีทั้งลม แล้วก็มีทั้งไฟนะคะ ก็คือค่อนข้างที่จะ ครบนะคะ ครบมาก ถ้าเกิดว่าเรามีแค่ตัวนี้เราก็จะมีทั้งพัดลม แล้วก็มีทั้งไฟแล้วนะคะ ก็เซฟ ไปได้โดยที่เราไม่ต้องเอาอุปกรณ์พกอะไรไปเยอะนะคะ จะมารีวิวให้ดูนะคะ ตอนแรกก็ถ้าเกิดว่าเราจะใช้ตัวแผงโซลาร์เซลล์นะคะ เราก็เสียบเข้าที่ตัว เก้า โวลต์นะคะ ก็เปิด ตัวนี้ก็จะแสดงถึงว่าสถานะก็คือการที่แบบติดแล้วนะคะ ไฟติดนะคะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะเอาไปชาร์จไฟได้นะคะ ด้วยแผง ก็จะแรงขึ้นมา แล้วก็จะสามารถที่จะหมุนได้ นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าแบบแบตหมดนะคะ ก็ใช้ตัวนี้ชาร์จเอานะคะ ก็ตัวนี้ก็จะสามารถที่จะเสียบไฟได้ด้วยนะคะ นี่นะคะ ไฟก็จะติด เวลาเราแบบไปเอ่อไปแคมป์หรือว่าเราไปเอ่อเข้าป่านะคะ ตั้งแคมป์นะคะ เราก็จะสามารถที่จะพกพัดลมตัวนี้ไปได้นะคะ ก็คือด้วยการชาร์จด้วยแผงโซล่าร์นะคะ ถ้าเกิดว่าเอ่อในที่ที่เราไปเนี่ยค่ะ ไม่มีไม่สามารถที่จะใช้ไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ในการชาร์จนะคะ เราก็จะสามารถใช้โซล่าร์ในการชาร์จได้นะคะ แล้วก็ สามารถที่จะชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ กับตัวพัดลมนะคะ นี่นะคะ ตัวชาร์จไฟชาร์จแล้วนะคะ สถานะการชาร์จไฟนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะใช้ไฟบ้านนะคะ เราก็สามารถที่จะยังใช้ไฟบ้านได้ด้วยนะคะ โดยการเสียบ นี่นะคะ ชาร์จไฟบ้าน ก็จะติด ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะคะ ก็ใช้ได้ทั้งสองระบบนะคะ ก็คือใช้ได้ทั้งโซลาร์เซลล์แล้วก็ยังใช้ได้ด้วยไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ได้ด้วยนะคะ ก็คือเสียบไฟบ้านได้เลย ในกรณีที่เราแบบสามารถที่จะเอามาใช้ ที่บ้านเราก็ได้นะคะ ในอาคารก็ได้นะคะ ที่มีปลั๊กไฟ
พัดลมรุ่นนี้จะมี สอง ขนาดนะคะ มี สิบสอง นิ้วแล้วก็ สิบหก นิ้วนะคะ ตัวที่รีวิวอยู่นี้เป็นตัว สิบสอง นิ้วค่ะ พัดลมตั้งโต๊ะรุ่นนี้นะคะ จะมี สอง ขนาดนะคะ มี สิบสอง นิ้วแล้วก็ สิบหก นิ้วนะคะ สามารถปรับความแรงลมได้อยู่ที่ สอง ระดับนะคะ มาพร้อมแผงโซล่า เก้า โวลต์ สาม วัตต์ค่ะ แล้วก็ยังแถมหลอดไฟ แอล อี ดี สาม วัตต์ให้ด้วยนะคะ สอง ดวง ตัวหลอดไฟนะคะ จะมีสายยาวอยู่ที่ สองเมตรเก้าสิบ นะคะ แล้วก็มีสวิตช์ปิดเปิดด้วยนะคะในตัว พัดลมตั้งโต๊ะรุ่นนี้นะคะ สามารถใช้ไฟบ้านนะคะ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะคะ หรือจะชาร์จไฟด้วยแผงโซลาร์เซลล์นะคะ เก้า โวลต์ ดี ซี สาม วัตต์ที่เราแถมมาให้ด้วยนะคะ เอ่อ แล้วก็ยังเปิดไฟ แอล อี ดี ภายในตัวพัดลมได้เองด้วยนะคะ แล้วก็ยังจะเสียบกับหลอดไฟที่เราแถมมาให้ได้ด้วยอีกนะคะ แล้วก็ยังสามารถชาร์จ ยู เอส บี เอ่อ มือถือ เอ็ม พี สี่ แล้วก็ฟังวิทยุได้ด้วยนะคะ การชาร์จไฟนะคะ ต้องชาร์จไฟ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงนะคะ โดยถ้าใช้พัดลมในโหมด High นะคะ พัดลมจะสามารถใช้ได้ถึง สามถึงสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้พัดลมในโหมด Low นะคะ ก็ยังจะสามารถใช้พัดลมได้ถึง ห้าถึงหก ชั่วโมงเลยนะคะ ครบจบในตัวเดียวเลยนะคะ ได้ทั้งพัดลม โคมไฟ ที่ชาร์จมือถือ ฟังวิทยุ ฟังเพลงก็ยังได้นะคะ มีตัวเดียวได้ทั้งสี่ ครบจบในพัดลมของเราเลยนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะมาเทียบไซส์ของพัดลม สิบสอง นิ้วและ สิบหก นิ้วให้ดูนะคะ พัดลม สิบสอง นิ้วนะคะ จะมี สาม ใบพัดนะคะ เล็กกระทัดรัด สะดวกเคลื่อนย้ายนะคะ ส่วนตัว สิบหก นิ้วเนี่ยก็จะมี ห้า ใบพัดนะคะ ลมก็จะแรงกว่า สิบสอง นิ้วนะคะ เคลื่อนย้ายสะดวก ก็ขอจบการรีวิวพัดลมตั้งโต๊ะชาร์จไฟได้ สอง ระบบ เท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แล้วก็มามาติดตามกันนะคะว่าคลิปหน้านะคะจะรีวิวสินค้าตัวไหนนะคะ ไปละค่ะ ขอบคุณค่ะ